สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ChamaAir ชาแนลนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเจ้ผึ้งทำน้ำพริกปลาดุกอีกแล้วนะครับผม นี่นะครับผมวิธีทำนะครับ ทำน้ำพริกปลาดุกรอบสองนะครับทุกท่านนะครับผมทำรอบสองนะครับผมรอบแรก กินอร่อยมากเลยนะครับผมติดใจครับติดใจก็เลยทำอีกนะครับผมทำทานเองนะครับทำทานเองนะครับผม ต้องคั่วพริกคั่ว กระเทียมคั่วหัวหอมนะครับผมก็ทำนะครับผมนี่นะครับผมจะได้หอมๆนะครับผม เวลาทำน้ำพริกต้องคั่วพริก นะครับผมหรือจะเสียบไม้ผางไฟนะครับผม พริกจะได้หอมๆนะครับผมเวลาทำลาบหรือทำน้ำพริกนะครับผม ครับผมทำน้ำพริกนี่ต้อง คั่วพริกให้สุกนะครับผมจะได้หอมนะครับผม ครับผม ก็มาดูวิธีทำได้เลยนะครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับผม ก็จะเป็นคลิป ดีๆมีประโยชน์นะครับผม ถ้าใครดูคลิปนี้เราก็แชร์ออกไปนะครับช่วยแชร์ออกไปนะครับผมจะได้เป็นประโยชน์นะครับผมต่อเพื่อนๆนะครับผม เป็นประโยชน์นะครับผม นี่ก็คั่วพริกให้สุกนะครับผม ว่าเวลาไปตำทำน้ำพริกนะครับจะได้หอมนะครับผม ครับผม หอมน่าทานนะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็จะได้ตำนะครับทำการตำนะครับผมตอนนี้นะครับผม ก็สุกแล้วนะครับผมกลิ่นหอมนะครับผม หอมมากนะครับผม ก็จะได้ทำการตำนะครับตอนนี้นะครับผม ดูครับผมดูพริกไหม้แล้วนะครับตอนนี้ไหม้แล้วมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะครับผมพริกจะได้สุกนะครับผม ทั้งหัวหอมทั้งกระเทียมนะครับผม ดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับทุกท่านนะครับผมเพื่อเป็นความรู้นะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับผมวิธีทำนะครับผม บางท่านก็ยังทำไม่เป็นนะครับผมทำไม่เป็นก็ดู วิธีทำได้เลยนะครับผม นี่ก็จะสุกแล้วนะครับผม ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับผม จนเสร็จนะครับทุกท่านนะครับผม กระเด็นนะครับพริกกระเด็นนะครับพริกแตกสุกแล้วนะครับผม พริกก็สุกแล้วนะครับนะครับผม ทั้งกระเทียมทั้งหัวหอมนะครับผม จะได้เอาไปตำนะครับผม ได้ไปตำนะครับ ต้องคนบ่อยๆนะครับไม่คนไม่บ่อยไม่งั้นไหม้นะครับผมไหม้นะครับผม ก็จะไหม้นะครับผมต้องคนบ่อยๆนะครับผม อันนี้ก็คั่วสุกแล้วนะครับ ก็จะทำการตำนะครับจะทำการตำนะครับผม นี่ก็ทำการตำพริกนะครับผม ทำการตำพริกนะครับผม ยุงกัด การตำพริกต้องเอาผ้ารองนะครับผมไม่ให้เสียงดังครับไม่ให้เสียงดังนะครับผม เอาผ้ารองครับผม <coughs> รองพื้นรองกรุด ครกนะครับผมก้นครกนะครับผม ก็ค่อยๆตำนะครับตำแรงไม่ได้เดี๋ยวกระเด็นเข้าตานะครับพริกนะครับผม ถ้ากระเด็นเข้าตานี่โอ้โหเป็นเรื่องเลยนะครับผม การตำพริกนะครับทุกท่านนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ แรกครก เล็กไปหน่อยนะครับผมวันนี้เอาครกใหญ่นะครับครกใหญ่ ถ้ามีเวลานะครับเพื่อนๆก็ ซื้อวัตถุดิบมานะครับ ซื้อปลาดุกย่างมานะครับผมมาเตรียมไว้นะครับผมมาเตรียมไว้แล้วก็ เลิกงานมาก็มาทำนะครับผม ก็มาทำตอนเย็นนะครับผม ถ้าทำทานเองก็จะได้ทานเยอะนะครับคุ้มนะครับผมก็กันนะครับผม แต่ซื้อเขากินก็อร่อยอยู่แต่ว่าก็ได้น้อยนะครับผมเพราะว่า เราก็ต้องซื้อวัตถุดิบมาทำนะครับผม ถ้าเราซื้อมาทำเองจะได้ทานเยอะนะครับผม อร่อยด้วยนะครับอร่อยด้วยนะครับผม ตำพริกตำกระเทียม ตำหอมให้ละเอียดนะครับผม ตอนนี้ก็ตำละเอียดแล้วนะครับผมก็จะได้เอาปลาดุกลงนะครับผมตอนนี้ ละเอียดแล้วนะครับผม เป็นน้ำพริกปลาดุกนะครับผม ถ้าทางภาคอีสานเรียกก็เรียกป่นปลานะป่นปลาดุก ป่นปลาดุกนะครับผม ตอนนี้ก็เอาปลาดุกลงแล้วนะครับทุกท่านนะครับผมนี่นะครับเนื้อปลาดุกนะครับผม ปลาดุกลงแล้วนะครับผม ตามครับตอนนี้ตามนะครับผมตำนะครับผม โขกให้ละเอียดนะครับโขกให้ละเอียด ต้องค่อยๆโขลกนะครับผม ค่อยๆโขลกค่อยๆตำนะครับผม โขลกเสร็จก็จะได้ทำการปรุงนะครับทุกคนนะครับผม ครับปรุงแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม รสลงไปนะครับผมใส่ชูรสนะครับ ก็ปลาร้านะครับผม ปลาร้าก็จะเป็นปลาร้าขวดนะครับผม ก็ต้มมาสุกแล้วนะครับปลาร้าต้มนะครับผมปลาร้าขวด ต้มมาสุกแล้วนะครับผม ปลาร้าต้องใช้ปลาร้าที่สุกนะครับจะถูกหลักอนามัยนะครับทุกท่านนะครับผม โอ้กลิ่นหอมครับกลิ่นหอมปลาร้านะครับกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมากๆเลย นี่ก็ใส่น้ำต้มสุกนะครับทุกท่านนะครับผมน้ำต้มสุกนะครับผมใส่นะครับ ใส่น้ำต้มสุกนะครับ คือจะไม่ใส่น้ำเยอะนะครับทำน้ำคลุกคลิกนะครับผม ทำน้ำคลุกคลิกครับผมถึงจะอร่อยนะครับ แต่ถ้าใส่น้ำเยอะก็ได้กินเยอะนะครับผม แต่นี้ก็ได้กินเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะได้กิน เนื้อเลยนะครับผมใส่น้ำคลุกคลิกนะครับผมเป็นน้ำพริก เป็นน้ำพริกปลาดุกนะครับผมน้ำคลุกคลิกนะครับผม ครับผม ยังไม่พอนะครับยังไม่พอนะครับผมเอาอีกนะครับผม ครับผมตักน้ำอีกนะครับผมเป็นน้ำต้มสุกนะครับผม ครับผม ชิมแล้วนะครับตอนนี้ชิมแล้วนะครับขาดอะไรมั่งนะครับผม ทำการชิมนะครับผม ขาดปลาร้านะครับขาดปลาร้านะครับผม ปลาร้าลงไปหน่อยนึงนะครับผม เป็นไงมั่งอร่อยไหม
น้ำซุป
ยังอีกนะครับยังอีกนะครับผมยังไม่พอนะครับผม ยังไม่พอนะครับเติมน้ำอีกครับผมเติมน้ำอีกนะครับผม น้ำต้มสุกนะครับผม ดูหน้าตานะครับดูหน้าตานะครับผม ครับผมน้ำพริกปลาดุกนะครับผมดูหน้าตาได้เลยนะครับผม อยากกินของอร่อยต้องใจเย็นๆนะครับผม ใจเย็นๆนะครับผม หั่นหอมนะครับหั่นหอมนะครับผม หั่นหอมใส่มะนาวด้วยนะครับผมกันนะครับผมจะได้มีกลิ่นหอมนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะหั่นหอมนะครับผมแล้วก็มะนาวด้วยนะครับผม ดูวิธีหั่นมะนาวนะครับดูวิธีหั่นมะนาวนะครับผมนี่นะครับผม เอาเม็ดออกนะครับ บีบมะนาวลงไปนะครับผม มะนาวนี่ก็น้ำเยอะครับผม เยอะมาก โอ้กลิ่นหอมแล้วนะครับผมตอนนี้ กลิ่นหอมแล้วหอมกลิ่นมะนาวนะครับผม ไม่พอนะครับไม่พอครับผม
ไม่ค่อยมีน้ำเลย ไม่มีน้ำ เอาช้อนมาค่ะ ช้อนเล็ก
ช้อนเล็กเนี่ย
ไม่ค่อยมีน้ำเลย
ไม่ค่อยมีน้ำอ่ะ เม็ดเยอะ
น้ำขึ้น
ใส่อีกลูกก็ได้ น้ำลายไหลแล้วนะครับเพื่อนนะครับผม ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จตอนนี้น้ำลายไหลแล้วนะครับผม กลิ่นหอมนะครับหอมมะนาวนะครับกลิ่นหอมมะนาวนะครับผมชิมอีกครับชิมอีก นี่ก็กำลังเลือกหอมใส่นะครับผมเพราะว่า หอมซื้อมาเก็บนะครับผมซื้อมาเก็บ มีต้นหอมผักชีด้วยนะครับผม หอมก็ซื้อมาเก็บนานนะครับผม ก็ยังใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับผม ดูนะครับผม นี่นะครับผมใส่น้ำแค่นี้นะครับผม มีน้ำหน่อยๆนะครับเป็นน้ำคลุกคลิกนะครับผมน้ำคลุกคลิก น้ำคลุกคลิกนะครับผม หอมนี่ใส่เยอะหอมเยอะนะครับทุกท่านนะครับผมจะอร่อยนะครับผม ต้นหอมนะครับผมเราใส่เยอะนะครับจะหอมนะครับผมน่าทานนะครับผม ต้นที่มันใช้ได้ ใส่เยอะๆจะได้หอมๆนะครับ ต้องเลือกที่ใช้ได้นะครับผมเลือกต้นหอมนะครับ มีรากผักชีด้วยนะครับทุกท่านนะครับผม
ไว้
ไม่ใส่เหรอ
เก็บไว้ค่ะ
อ๋อ เก็บไว้นะครับรากผักชีเก็บไว้ ไปล้างก่อนนะครับไปล้างก่อนนะครับผม ไปล้างก่อนนะครับผม ตอนนี้กำลังหั่นหอมนะครับหั่นหอมนะครับผม ทำตามขั้นตอนนะครับท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับผม อันนี้ผักชีครับผมตามด้วยผักชีนะครับ ใส่เยอะหอมเยอะนะครับผม อร่อยนะครับผม ใส่น้อยหอมน้อยนะครับผมนี่โอ้กลิ่นหอมโชยขึ้นมาเลยนะครับผม กลิ่นหอมโชยขึ้นมาเลยนะครับผม ยังไม่พอนะครับยังไม่พอนะครับผมโอ้ตัวนี้ใหญ่มากครับผมตัวผักชี ใหญ่มากครับผมดูนะครับ ใหญ่มากเลยโอ้กลิ่นหอมครับผมกลิ่นหอม ใส่หอมลงไปแล้วนะครับผม จะใส่หอมแล้วก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับกันนะครับผม ดูครับดู น่าทานมากครับ ทานกับข้าวเหนียวข้าวสวยก็ได้นะครับผมอร่อยนะครับผมอร่อยนะครับผมชิมแล้วนะครับตอนนี้ โอ้นั่งอยู่นี่ก็ กินผักชีกินหอมชีก็โอ้โหหอมเลยนะครับผม ยังไม่พอนะครับยังไม่พอนะครับผม ตัดต้นหอมอีกนะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม เสร็จแล้วนะครับทุกท่านนะครับผมเลยตักใส่ถ้วยนะครับผมใส่ถ้วยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม หิวแล้วนะครับตอนนี้หิวแล้วนะครับผม ตักใส่ถ้วยแล้วนะครับกันนะครับผม ทานด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะครับผม คลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ChamaAir ชาแนลด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับผม ฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจเพื่อนๆนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง ChamaAir ชาแนลนะครับผม ครับผมโอ้ยดูนะครับผมดูสีสันนะครับผมน่าทานมากๆเลยนะครับผม ครับผมนะครับหน้าตาครับหน้าตานะครับผมน้ำพริกนะครับน้ำพริกปลาดุกนะครับผม ถ้าทางภาคอีสานก็เรียกป่นปลานะครับผมนี่นะครับผม ก็จะใส่ น้ำน้อยนะครับน้ำขลุกขลิกนะครับผม ไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะครับผม คลิปนี้ไม่ใส่น้ำเยอะนะครับผมเนี่ยนะครับผมหน้าตานะครับหน้าตาน่าทานมากนะครับผม ก็รอรับประทานด้วยกันนะครับทุกท่านนะครับผม ครับผมก็วางไว้ก่อนนะครับตอนนี้ ก็เสร็จแล้วนะครับทุกท่านนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ChamaAir ชาแนลนะครับมีคลิปดีๆจะได้ ทำให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายนะครับ หน้าตานะครับดูหน้าตานะครับผมดูรอบๆนะครับผม น่าทานไหมน่าทานไหมนะครับผม น่าทานมากๆเลยนะครับผม